ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ก็นั่นแหละครับ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า บิ๊กวันเก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ก่อนอื่นก็ ต้องกล่าวต้อนรับนะครับนะก็คือยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมทางช่องทาง อ่า YouTube นะครับของผมที่ได้ทำเอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอ ก็ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับที่ท่านได้เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อชมแล้วนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ หากท่านไหนนะครับเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นนะครับนะดูดีมีประโยชน์นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็เนื่องจากว่าถ้าไม่กดกระดิ่งก็เวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปนี่ก็ อาจจะไม่เด้งไปหาท่านนะครับและที่สำคัญท่านจะไม่ได้ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่ อยากจะชมภาพนะครับชมภาพสวยๆนะครับมีด ที่ผมได้ถ่ายนะเอาไว้นะครับนะถ้าอยากดูภาพเต็มฝักเต็มด้ามเต็มใบ นะท่านก็อย่าลืมแอดไลน์นะครับนะอย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะก็ ผมก็ด้วยความยินดีนะครับนะถ้าท่านแอดไลน์ก็ผมก็จะส่งภาพมีดเต็มใบเต็มผักนะครับก็คือให้ท่านได้ชมนะ ก็นี่แหละครับก็ ไม่อย่างนั้นนี่ก็การรับชมนะครับก็จะไม่ได้ชม เรียกว่ากันอย่างต่อเนื่องนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะก็จะได้นำเอามีดนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะก็เนื่องจากว่าผมเองก็ ที่ได้ทำคลิปทำวิดีโอมาส่วนใหญ่ผมก็จะเอาเป็นมีดนะของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีดนะครับนะผมก็มีหลากหลายว่ากันง่ายนะครับนะก็มีตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับไปถึงหลวงพ่อลุ่งแล้วก็ หลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยนะครับรวมด้วยด้วยหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับของเราอย่างนี้เป็นต้นนะก็ได้สะสมนะครับนะทุกๆครูบาอาจารย์นั่นแหละนะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานะ แต่ที่มีมากที่สุดนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะก็ มาให้ท่านได้ชมนะครับนะ โอเคถ้าพูดถึงนะครับนะมีดนะเล่มนี้นะครับก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะวัดหนองศรีนวลนะ ใน พูดถึงวัดหนองศรีนวลเนี่ยก็อยู่ ใกล้ๆนะครับกับอำเภอตาคลีนะที่สำคัญก็อยู่ติดกับกองบินสี่นะติดอยู่กับสนามบินนะครับก็คือ อำเภอตาคลีของเรานี่แหละนะ ถ้าไปอยู่ใกล้ๆกับอยู่ในวัดหนองศรีนวลก็เรียกว่านะครับนะ ก็ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับนะทั้งวันนะได้ยินเสียงเครื่องบินทั้งวันนะ ก็ วันนี้นะครับจะเอามีดของท่านนะครับนะของครูบาอาจารย์ของเรานะครับใน อำเภอตาคลีนี่แหละนะครับก็คือมีดหลวงพ่อลุ่งนะวัดหนองศรีนวล อ่ะก็มาให้ท่านได้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเฉพาะใบเนี่ยก็ยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะอยู่ที่เจ็ดนิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วประมาณนี้นะครับนะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งนะครับก็ท่านเป็นผู้กำเนิดนะเป็นผู้ริเริ่มนะในการทำ มีดเทพศาสตรานะครับนะ ในเรื่องของมีดหมอนะ ท่านได้ทำขึ้นมาก่อนใครนะครับในยุคนั้นแต่หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าท่านสร้างมีดขึ้นมา ถ้าเอาจำนวนนะครับก็จะมีน้อยนิดเท่านั้นแหละนะ ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็คือยังสู้หลวงพ่อเดิมไม่ได้นะครับหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างเอาไว้เนี่ยก็ มีด้วยกันสามยุคใหญ่ๆนะอย่างที่ผมก็ได้เคยเรียนไว้นะครับแต่หลวงพ่อลุ่งเนี่ยท่านจะสร้างไว้น้อยนะ ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งจริงๆก็มีนะครับนะคนที่เขาเคยอยู่บนเส้นทางเครื่องรางเนี่ยก็เรียกว่า โหยหวนเลยนะครับนะ หากันนะเรียกว่าหากัน แต่ก็หาไม่ค่อยจะเจอนะครับนะหาไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่นะก็เนื่องจากว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปมีดหลวงพ่อลุ่งนะมีน้อยนะ เรามาดูเรามาดูนะครับนะในส่วนของภายนอกนะ มีดเล่มนี้นะครับฝักเนี่ยจะทำด้วยไม้คูนนะจะทำด้วยไม้คูนนะครับนะทั้งด้ามทั้งฝักนะครับจะทำด้วยไม้คูนนะ อ่านี่นะครับก็จะเห็นลายของไม้คูนออกสีเหลืองนะครับนะ อ่าสีเหลืองนวลๆนะประมาณนี้นะครับที่สำคัญนั้นก็จะใช้เป็นเชือกนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นมีดยุคต้นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับจะทำคล้ายๆกันนะ วัสดุจะเน้นเป็นเชือกมั่งจะเป็นอลูมิเนียมมั่งประมาณนี้นะครับหรือเรียกว่าขาปินโตนี่แหละนะ ของเก่าที่นะครับนะทางวัดใช้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเขาก็นำมา สร้างนะครับเรียกว่าสิ่งที่มันมีประโยชน์เกิดประโยชน์ว่ากันง่ายนะโดยเฉพาะในยุคนั้นเนี่ยก็จะมาทำเป็นพวก แหมของมีดนี่แหละนะแต่ถ้าไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชือก นะ มีดยุคนั้นสมัยนั้นก็จะไม่เหมือนกับมีดยุคกลางนะครับนะก็ ถ้าเป็นมีดยุคกลางก็จะเน้นกันในเรื่องของนาคมั่งก็คือเงินมั่งอะไรประมาณนี้นะ อ่านะครับมีดยุคต้นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ก็จะอย่างที่ผมบอกว่า อาจะสู้มีดยุคกลางไม่ได้นะมีดยุคกลางเขาจะเลือกวัสดุเพราะเนื่องจากว่าใน ช่วงยุคกลางเนี่ยเป็นมีดที่ได้ พัฒนาแล้วนะครับเขาจะเน้นทั้งความสวยแล้วก็ทั้งความเข้มขลังประมาณนี้นะแต่ถ้าเอา ถ้าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยถ้าเอาความสวยอาจจะสู้มีดยุคกลางไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าเต็มนะต้องเรียกว่าเต็มนะครับ โอเคนะครับพอ ในมีดหนึ่งเล่มอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักและก็สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามและสามก็ ก็จะเป็นในส่วนของใบนี่แหละนะครับนะ อ่านะครับนี่นะเดี๋ยวก็ผมพอถึงใบแล้วผมจะซูมให้ท่านได้เห็น ความรายละเอียดนะครับให้เห็นรายละเอียดนะของ มีดแต่ละเล่มนะครับนะก็เหมือนกับเรา ส่องกล้องให้ดูว่ากันง่ายนะครับนะเห็น ทุกเม็ดทุกอนูเลยว่ากันง่ายนะครับนะท่านจะเห็นคราบไคลนะครับแล้วก็ บนสันมีดนี่จะฝังตะกรุดเอาไว้ด้วยกันสามดอกนะครับนะมีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ให้เราสังเกตได้ง่ายๆนะครับว่าสัญลักษณ์ของท่านนี่ก็จะ แทบจะเรียกว่าทุกรุ่นนะแต่ก็มีบางรุ่นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับนะแต่ก็เดี๋ยวจะหาว่าถ้าเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งต้องฝังลูกตะกรุดไว้ทุกทุกรุ่นนะแต่บางรุ่นก็ไม่มีนะ แต่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับนะให้สังเกตกันว่า มีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็จะมีรูปลักษณ์ก็คือลักษณะเป็นแบบนี้นะ นะครับบนโคนของใบเนี่ยก็จะตอกด้วยเสมาใบโพนะครับนะเปลวเพลิงนะอันนี้เขาเรียกเป็นเสมาใบโพแบบเปลวเพลิงนะ อ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เห็นไหมครับแนวเซาะร่องนะครับแนวเซาะร่องนี่ก็จะบ่งบอกถึงการเซาะด้วยมือนะ ท่านจะเห็นว่านะครับมีรอยหยักๆนะมีรอยเหมือนเกล็ดปลาอย่างนี้นะครับนะความไม่สม่ำความไม่เสมอนี่ก็ นะอันนี้แหละก็ผมบอกว่านะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนนะครับอย่างไรพูดได้หมดนั่นแหละนะแต่ถ้าเกิดว่ามีดไม่ใช่หรือว่า อของไม่ใช่เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ท่านได้ดูนะครับว่าธรรมชาติเนี่ยก็จะบอกและก็จะชี้แนะนะครับนะได้ดีที่สุดนะธรรมชาติจะเป็นอาจารย์ได้ดีที่สุดนะ คนที่จะสิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดก็คงไม่ใช่คนพูดนะครับนะแต่จะเป็นเขาเรียกว่า ความเป็นธรรมชาติของมีดแต่ละเล่มนะ นั่นแหละครับก็ท่านศึกษาท่านฝึกอ่านเขาเรียกว่าฝึกอ่านความเป็นจริงนะ อยู่บนมีดทั้งหมดนะครับนะแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเวลาจะไปเช่ามีดซื้อมีดนี่นะครับนะบูชามีดนี่ก็ ก็มักจะไปวิ่งนะครับในเรื่องของหาใบรับรองนะ อ่านะครับนะ อ่าจริงๆก็คือบนตัวมีดนะครับบนใบมีดนี่ก็ยิ่งกว่าใบรับรองนะ อ่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงนั่นแหละนะครับก็คือยิ่งกว่าใบรับรองนะ เขาการันตีเอาไว้ให้ บน อยู่บนใบมีดอยู่บนที่ตัวมีดทั้งหมดเลยนะครับนะ อ่ามันอยู่ที่ว่าเรานั้นก็คือ อาจจะดูตรงไหนนะครับมุมไหนอย่างไรนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่า คนที่ใช่นี่ก็จะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆเขามองไม่เห็นนะ เขามองเห็น ใบประกาศอยู่บนใบมีดอยู่บนฝักมีดอยู่บนด้ามมีดนะครับทั้งหมดเลยนะ อ่านะครับนะเขาไม่จำเป็นจะต้องไป อ่าจริงๆผมบูชามีดมาเนี่ยนะครับผมบอกตรงสมัยผมสะสมเนี่ยก็เรียกว่าผม สะสมไว้เป็นเป็นร้อยเล่มนะครับนะแต่ผมก็ไม่เคยที่จะต้องไปวิ่งหาใบรับรองที่ไหนนะ อ่าต้องบอกว่าผมก็เอาประสบการณ์ตรงของผมนี่แหละนะครับนะก็ แต่ความเป็นจริงก็ใบใบรับรองเนี่ยก็อยู่บน บนตัวมีดอยู่แล้วนะครับนะเราดูแป๊บเดียวเราก็ทราบแล้วดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับนะอะไรใช่ไม่ใช่ว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะพอพอทราบนะไม่ต้องห่วงนะครับนะอาศัยประสบการณ์ตรงนะครับนะเขาบอกว่าถ้าจะรู้เรื่องอะไรก็ ก็รู้ให้มันจริงอ่ะนะ อ่าถ้ารู้ไม่จริงนะครับก็ต้องระวังนะอ่าถ้ารู้ไม่จริงนะครับถ้ายังต้องไป แต่จริงๆใบรับรองนะครับผมก็มีนะอ่าบางเล่มเพราะว่า อ่าเพื่อนๆบอกว่าถ้าเป็นมีดเล่มนี้ลองส่งเข้าไปดูซินะครับลองส่งประกวดดูซิประมาณอย่างนี้นะ อ่านะครับนะส่งไปก็ อ่าไม่หนึ่งก็สองแหละนะครับนะก็คือติดนะติดรางวัลมานะอย่างนี้นะครับโอเคถ้าจะเอาอย่างนั้นนะก็ได้นะครับถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมีความเชื่อในเรื่องของ เขาเรียกว่าสายตานะครับหรือเชื่อในประสบการณ์ตรงของผมนะครับนะเพราะนั้นก็จงไม่จำเป็นต้องไป ออกนะครับหรือว่าไปประกวดที่ไหนหรอกว่ากันง่ายนะ เป็นอันว่าก็เคยเรียนท่านไว้แบบนี้แหละนะครับส่วนตัวผมเองก็จะไม่ค่อยนิยมแบบนั้นนะเพราะว่าผมเองนี่ก็จะไม่ได้ ไปเน้นในเรื่องของพุทธพาณิชย์นะครับนะเราก็จะเน้นในเรื่องของพุทธคุณเอางี้ดีกว่านะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ทราบนะครับนะ ท่านก็ลองดูนะครับท่านก็ลองดูว่านะ อ่านะครับมีดเล่มนี้นะครับผมจะไม่บอกว่าดีแล้วก็สุดยอดนะครับนะ อ่าแต่อยากจะให้ เขาเรียกว่าสายตานะครับสายตาอันแหลมคมของท่านนั้นนะครับลอง อ่าอ่านดูนะครับลองศึกษาดูนะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะอยู่ที่ อ่าบนนะครับนะเขาเรียกว่า ตัวของมีดนะครับไม่ได้อยู่ที่คนพูดหรอกนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนก็ได้พูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ก็พูดไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามัน ของไม่ใช่นะครับของไม่ใช่ก็ ถามว่ามันจะไปมีประโยชน์อะไรนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้โฟกัสไปที่ อ่า ของนะครับอยากให้โฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับนะเพราะมีดนั้นจะเป็นสิ่งที่เป็นอาจารย์ใหญ่เรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เลยนะ จะเป็นสิ่งที่บอกแล้วก็ชี้นำนะครับนะท่านได้ดีที่สุดเลยต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับนะ อ่านี่มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ ท่านดูนะครับตามร่องรอยนะครับรอย ร่องเลือดนะแม้กระทั่งรอยตอกนะครับจะเป็นเสมาจะเป็นเปลวเพลิงนะครับทั้งหมดนะเป็นเปลวเพลิงทั้งหมดเลยนะก็ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับแล้วผมพยายามจะค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆเลื่อนให้ท่านได้ดู นะส่วนตรงปลายเนี่ยก็นั่นแหละครับจะเป็น เปลวเพลิงทั้งหมดนะครับนะอันนี้คือลักษณะของมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นคล้ายๆกับมีดหลวงพ่อลุ่งก็จะมีหลายรุ่นอยู่เช่นเดียวกันก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านก็ได้ไปเป็นประธานนะครับในการสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะให้กับทาง วัดหนองศรีนวลนะครับนะจนแล้วเสร็จว่ากันง่ายนะท่านไปเป็นประธานในการที่จะสร้างนะครับนะ เวลาสร้างโบสถ์สร้างศาลาเนี่ยหลวงพ่อจะสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีญาติโยมก็คือวิ่งเข้าไปนะครับนะไปร่วมด้วยช่วยกันคนที่มี ข้าวก็เอาข้าวไปช่วยคนที่มีสตังก็เอาสตังไปช่วยนะครับนะ พอเป็นอย่างนั้นแหละครับหลวงพ่อที่ผลิตนะครับหรือว่าชาวบ้านเนี่ยที่สร้างมีดมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสร้างมาถวายหลวงพ่อนะ อพอหลวงพ่อปลุกเสกเสร็จก็จะมาแจกนะครับมาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับญาติโยมหรือศิษยานุศิษย์ที่เข้าไปร่วม ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนี่แหละนะก็หลวงพ่อไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะก็เนื่องจากว่า นอกจากนอกจากนะครับนอกจากจะเป็นเครื่องรางที่ท่านได้มีอยู่นะก็ เอามาแจกนะครับมาตอบแทนให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมนะครับนะทุกๆท่านที่เข้าไปร่วมทำบุญนะที่ไปร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนว่ากันง่ายๆนะ อ่านะครับนะก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อจะทำอะไรก็ ด้วยความ ศรัทธาเลื่อมใสนะของ ศิษยานุศิษย์นี่แหละนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งหรือจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเป็นญาติกันนะครับเป็นญาติลูกผู้พี่ผู้น้องกันนะก็ถ้าคนที่ อยู่บนเส้นทางนะครับเกี่ยวกับเครื่องรางก็พอจะทราบกันดีนะแต่สำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่ยังไม่ทราบก็ ผมก็บอกนะครับอะไรที่บอกกันได้อะไรที่ชี้แนะกันได้นะครับนะด้วยความเป็นจริงด้วยความสัตย์จริงเราก็บอกกันไปนะ ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับนะก็คือ หลวงพ่อลุ่งนี่ก็จะเป็นมีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยประมาณสักสิบสองปีนะท่านบวชทีหลังแต่ท่านเป็นคนที่ สร้างนะครับวัตถุมงคลหรือมีดหมอนี่ก่อนหลวงพ่อเดิมนะ สร้างก่อนก็เรียกว่าเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอเนี่ยนะครับนะก่อนใครในเขต เขาเรียกว่าภาคเหนือตอนล่างเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกนะครับพระเกจิองค์หนึ่งที่ มีศิษยานุศิษย์และก็มีญาติโยมนะครับนะความ มีความรักความศรัทธานะครับในบารมีของท่านนี่ค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับผมเองก็นะครับนะ แวะเวียนนะครับไป เขาเรียกว่านมัสการนะครับนะก็คือที่วัดหลวงพ่อลุ่งก็ดีวิทที่วัดหลวงพ่อเดิมก็ดีนะครับก็ เป็นเนืองๆเขาเรียกว่านะครับนะก็ เป็นช่วงๆนะครับก็เรียกว่าไปบ่อยกันแล้วกันนะ ไปก็ถ้าผ่านขึ้นไปทางเหนือนะครับนะก่อนถึงนครสวรรค์แล้วก็ เลี้ยวรถเข้าไปตรงขวามือนะครับนะที่เขียนว่าเป็น สี่แยกนะครับเป็นสี่แยก วัดหลวงพ่อเดิมนะ ก็ในเขตใกล้ๆเขตพยุหะนั่นแหละนะ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปก็ประมาณสักสิบกิโลเท่านั้นแหละนะครับก็สามารถที่จะไปกราบไหว้ก็คือ หลวงพ่อลุ่งและก็หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเราหรือว่าหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานี่แหละนะ อ่านะครับอันนี้เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับนะ อ่าทีนี้ก็มาดูนะครับพอดูใบเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของ กันนะครับกันนี่ก็จะเป็นเปรียบเสมือนนะครับนะก็คือเป็น เงินผสมกับทองเหลืองนะ อ่าแต่เป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สูงนะครับนะ อ่ากันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับที่เรียนเอาไว้ก็ อ่าเป็น จุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญทั้งหมดนะครับนะเอาไว้นะใน กันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดต่างๆพวกนี้ก็ดีนะครับเมื่อบรรจุลงไปเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะครับที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ นะอ่านี่นะครับปิดด้วยคั่งนะครับเรียกว่าปิดแบบ สนิทนะปิดแน่นปึ๊กเลยนะครับตัวนี้นะ ที่เห็นอยู่นะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่าดูเหมือนตะกรุดนะครับจะโผล่นะจะโผล่ออกมานิดๆหน่อยๆว่ากันง่ายนะครับนะแต่ก็นี่นะ ตรงนี้จะเป็นแผ่นตะกรุดอยู่นะครับนะแล้วก็ นะส่วนตรงพันนะครับ ตรงกันก็จะเป็นเชือกนะเป็นเชือกก็แต่ว่าไม่ได้เชือกธรรมดานะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นเชือกอาคมทั้งนั้นเลยนะ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของด้ามนะ ด้ามก็ เรียกว่านะครับนะมีความงดงามนะครับมีความงดงามเรียกว่า นะ ผ่านการใช้งานมาเรียกว่าโชคโชนนะครับนะที่มีร่องรอยในการ สึกหรอนะครับนะ เรียกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะ อ่านี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นไม้ เขาเรียกว่าเป็นไม้คูนนะครับเป็นไม้คูนทั้งด้ามและฝักก็ไม้ท่อนเดียวกันไม้ชิ้นเดียวกันนะครับนะ เอาล่ะนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา ยี่สิบ กับ สิบสอง วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับนะเมื่อชมแล้ว หากท่านเห็นว่านะครับแต่ละคลิปแต่วิดีโอที่ผมได้อัปโหลดนะขึ้นไปนะครับนะเมื่อศึกษา เห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะก็มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะ อ่าเพื่อที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะก็คือส่งเสริมและก็เผยแพร่นะครับนะ เครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานะครับที่ผมมีอยู่นะอย่างน้อยก็ จะทำให้เพื่อนๆนะครับใหม่ๆที่เขา กำลังมองหาเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะหรือว่าหลวงพ่อลุ่งนะ อ่านะก็จะได้ เวลาเขาจะไปเช่าหาบูชาก็จะไม่ต้องไปผิดหวังจะไม่ต้องไปหลงทางนะเพราะเนื่องจากว่าได้ เคยพบเคยเห็นนะในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมแล้วก็เพื่อนหลายๆท่านนะครับที่ ทำวิดีโอไว้นะไม่ใช่แต่วิดีโอของผมนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้ทุกที่ทุกท่านนั่นแหละนะ อ่าก็ที่สำคัญเวลาไปเยี่ยมชมแต่ละที่แต่ละ วิดีโอก็นะครับให้ ชมอย่างชาญฉลาดนะครับนะให้ไปเลือกเก็บเลือก อ่า สิ่งดีๆที่มีประโยชน์นำไปใช้งานนะอะไรที่มันไม่ดีหรือมันเป็นขยะนะครับแม้กระทั่งคำพูดของผมเองเนี่ยอะไรที่มัน พูดไปแล้วมันอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับนะบางทีมันผิดพลั้งไปบ้างอะไรไปบ้างตก พลาดไปบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไป เก็บไปใช้งานนะครับนะ ดังคำที่เขากล่าวไว้ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขาจงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ ก็เป็นอันว่านะครับสำหรับวันนี้ท่านที่นะครับติดตามรับชมนะครับนะติดตรงไหนมี ปัญหาอย่างไรก็สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในทุกๆคำถามนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ